เล่น Blox Fruits ให้ถึงเรื่องตันนะครับ
เด็ด
เล่นแข่งกับเพื่อนนะครับว่าใครจะได้เยอะกว่ากันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาได้ไปเลยดีอ่ะ มันบอกว่าหนึ่งหนึ่งบาท
ได้โค้ดได้โค้ดกับได้เงินหนึ่งบาท
เขาได้เงินหนึ่งบาท
ดีใจ
ดีใจมาก
เจ้าซุ่มเป็นครั้งแรกเลยอ่ะโคตรเกลือเลยเกลือจัด
ตีแบบตัวเพลตัวจะก่อนเป็นสักตัวตาย
อ๋อมันเป็นคำว่าห่อนี่เองเรื่องคำว่าห่อตอนนี้เคยกำลังเคยอาคีเรียบร้อยนะปวดเชื่อ
ตาย
ห่อเราก็คิดฮะ
เออดีแล้วพาคนรัดเยอะ
มันรัดบ่ได้ มันรัดได้อยู่ดอกแต่ว่าก็ขี้ข้านอ่ะนะก็ขี้ข้านเจ้าเข้าใจคำว่าขี้ข้านไหมก็ขี้ข้าน
ไม่เข้าใจเลย คนกำลังจะตาย
ก็จะกำลังไปหาเจ้า
ก็แค่ตีไปสองตัวเอง
กำลังไปหาเจ้า
เขาเอาเคสเอาไว้ได้ปะวะ
โป้งจักมันเลยตะเก็บ
โอ้ก็เคสจะไม่ได้ก็ต้องไปฟาร์ม
ความต้องเวลสิมา อุ้ยกดซิกแซกเลยโอ้
เขาก็มาถึงที่แล้ว
ผมขอฟาร์มให้ผมถึงเวลสิบห้าเลยแล้วกันนะครับ ผมก็เวลสิบห้าแล้วครับ ผมจะไปเกาะลิงกันเลยนะครับผม
โคตรเร็ว
ไอ้น้องนะนะ ผมมันมืออาชีพนะ
เป็นมืออาชีพเขาเป็นมือใหม่
เรา เราเราก็จะไปขี่เรือกระปุกนะครับ
มือใหม่หัดฟาร์ม
ก็จะขี่เรือศูนย์บาท
เขายังไม่เคยเอ็ดรหัสตัดจากรหัสเลย
โอ้ยเคยแล้วนะที่ก็ต้องฝากไปได้เลยก็จะหนุกกัน
มันคือประสบการณ์
อืม
เขาเก็บรหัสดีเลย
เดี๋ยวค่อยนั่นเลยเขาต้องยูทูบดิวิธีการเวลนะเขาเลยรู้จักว่ามันต้องเริ่มต้นจากเพลเนี่ยแต่ว่าต้องไปเบิ่ง ยูทูบ ที่จะรู้จักมากันจุ๊บจุ๊บเพลหรอกหึงละมันลองกินอ่ะโคตรคักเลยแต่หนึ่งปีที่แล้วเราก็จะถึงแล้วครับเรือโคตรช้าเลยครับเออคนนี้เราเอาจะคืออยู่โกนี่เอายังอยู่โกนี่ตีดีว่าอยู่โกทะเลทราย
เพราะทะเลทรายมันต้องเวลหกสิบ
เอา
มันยังเวลมีฮอด
จะไปโกทะเลทรายบอก
เออจะไปไปวะไม่ต้องไปก้อนเลยสะ
เอา ก็จะเวลทะเลละกดที่เข็มทิศแล้วก็กด
มันก็ยังโบค่อยเป็นหมูเก่าขนาด
นำดา เออเจ้าเนี่ยเจ้าก็ทะเลทรายบอก
เออ
เจ้ายังโหดเจ้าเจ้าเจ้าต้องฟาร์มก่อน
ก็ต้องฝากก้อนนี่จะก้อน
อืม แล้วมันจะมันจะแล้วมันจะนะเฮ้อเจ้าก็อึด
ไม่ต้องบอก
โอ้โหพลังงานหมดซะแล้ว พลังงานหมดซะแล้วโอ้โคตรแรงเลย โอ้ my god โอ้นี่โคตรแรงเลย
เขาอยากเอามามีหมดได้ในอันนั้น
อืม ของท่านนี้บอกบอกฟุดนะ
ฮะ
ท่านอาจจะดิน บอกฟุดที่โคตรเฟี้ยวโคตรดุดัน
เออ กับกับท่านฝ่าบอกภูมิเด็กเต่าเฮง
น่าจะใช่นะ เบิ่งที่โทรศัพท์รู้จักเลย
น่ะ
ท่านนี่เกมนี้เก่งอยู่แล้ว คือ
เข้ามาถ้าถ้าว่ามันน่าจะคุยสาวกิน เบิ่งทรง
เมียน ล้านเปอร์เซ็นต์
แล้ววะ
ท่านเคยอยู่
ก็เคยคุยสาวแต่มันแต่ว่าคนคนแบบ
ท่านคุยสาวโคตรเก่งเลยเพราะท่านเคยเรียนจิตวิทยาเรื่องการคุยสาวด้วยนะ
เอามันเรียนได้พอบ่
เรียนได้เลย search ใน Google พิมพ์ว่าจิตวิทยา ได้ผมตาย
แต่ก็เบิ่งมาจากดีเลยบ่
อืม ค่อยค่อยตั้งใจคุยเองคนนี้ได้เบิ่ง
ดูดิกูคุยกับเขาแล้วก็ได้เลย
เขามาชวนมาเขาส่วนมากเขาเกิดเป็นคนทักมาหาเขาละ ส่วนคุย แต่ก็มีบางคนที่ทักมาจีบ
มีแต่ก
ซุปเปอร์ไฟใหญ่โคตรเท่เลยมัดในน่ะ เจ้าซื้อฮาคีเป็นระบบ
ฮะ
ฮาคีนะซื้อเป็นระบบ
ยัง
คุ้มได้ฮาคีนะ
ซื้อสิเลย
ซื้ออยู่ก้อนแข็ง ซื้อน้ำคุณลุงเลยลี
จักบาท
มันฮาคีน่ะหนึ่งหมื่นห้า
โอ้
กระโดดจำห้าพัน
แต่แต่ว่าค่อยต้องเป็นอนาคตเบิ่ง
ฮะ โซ่ฮาคีฮาคีแบบวาร์ปได้ หนึ่งหนึ่งแสน ฮาคีหนึ่งหมื่นห้าคุ้มโคตรคุ้มเลยสามารถตีสายโลกีได้
อืม
ขอแนะนำให้เจ้าซื้อเลยดีกว่า โอ้โหนี้แม่งความโคตร
เรื่องนี้คงซื้อได้แหละ
ซื้อได้ทุกเวลคุยจะมีเงินสองหมื่นห้าสองหมื่นแปดละไปก้อนน้ำแข็ง ก็บินไปก้อนน้ำแข็งค่อยสอนเจ้าเอง ว้าว้าคือเรื่องจริง
อันนี้เขาฝากอันนี้ก่อน
อืม
เขาเรียกหกสิบก่อน เขาขี้เกียจนะครับเพราะก็จะบินไปเลย
ผมว่าเจ้านี้ต้องสุ่มผลก็ได้เพราะว่าแบบผลเจ้าก็ดีอยู่แล้วดีสุดเลย
แม่นดีแฮง
ถ้านี้รวมผลพระนะ เจ้านี้ต้องไปสุ่มผลก็ได้เพราะว่าเจ้าถ้าเจ้ารู้จักโดนเจ้าของนะ เราจักเล่น
เพราะมันโดนขี้หมา
เออแม่น
<coughs> โดนขี้หมาเกินไป
เจ้าก็ เจ้าก็ดีต้องไปสุ่ม
ไม่
คือเสียเงินฟรีๆเพราะเจ้ามีผลที่เทพอยู่แล้ว แค่นี้เจ้าก็มีเงินละ ส่วนคนคนอื่นนะเขามากนะเขามากแบบสุ่มผลดิ
เนาะมาหาผล
เขาเขาก็เลยบอกเงินน้อยนะนะได้ผลขี้เกือมาขี้กับขี้ม้ามาเงินก็น้อยหน่อย ก็เลยเป็นแบบนี้ ผมก็ฟาร์มแบบจนถึงจนไปเกาะบาร์กี้เลยแล้วกันนะครับ ว่าผมรีบนะครับ รีบ ผมก็ถึงเวลสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ
เอามันเปิดอ๋อคนมีได้เปิดอ่ะ
ผมก็จะไป ไปเกาะบากี้ซีซ่านะครับ ไปหาคุณโจอี้นะครับ ซื้อเรือฟรีไปไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่า ผมรีบไง
โอ้มันหาคุย
โอ้ไม่นะมันจะขโมยเรือผมไม่นะไอ้ย่าไอ้ย่าโอ้ยนะฮะเฮ้ย
มันหาคุย
คือมันอะไม่ไป ผมก็จะมีสมาชิกไปด้วยนะครับ มีสมาชิกนะครับสองคนครับที่เดินทางไปกับผมนะครับ แล้วเขาก็ออกไปแล้วครับ โคตรตึงเลยจูอี้มีคนเดินทางไปกับคอยผม
ใช้ผลไม่แข็ง
มาคงมาคงมาดู แล้วมันก็ไปละ เดินทางไปเกาะบากี้นะครับ ไอเบคอนนะครับไอเบคอนกระจอกกระจอกไปเกาะบากี้นะครับ ที่ว่าเกาะบากี้นี่มีคนตึงๆเยอะนะครับแล้วเขาก็น่าจะรอฆ่าผมครับ แต่เขาคงไม่ฆ่าครับเพราะว่าผมให้เสียงกับเขานะครับ ผมกำลังนั่งสัตว์ขี้มูก เดี๋ยวหกสิบเดียวไปเกาะนะเจ้ากดเจ้ากดเข็มทิศ
พอดูแล้ว
ไปรับเคสจังมันจังน่ะได้นะ ซอยฟาร์มก่อนจุอี้อย่าเพิ่งไปซอยฟาร์มก่อน ไอ้เคยซอยซอยฟาร์มได้ จำซอยฟาร์มก่อน สักสักเพจหนึ่งก็ยังดีอ่ะ
โอเค
นั่นนะ ซอยมันยิงเธอนะ โอ้โอ้ โอเคโอ้ โอ้โอ้เล็กเล็กเล็กโอ้ my god โอ้
นิ่งๆเลยเด้อ
ยตายแล้ว
พยายามตีเจ้าตายดิ
ยากยากเขามีส่วน
โอ้
ตีรถตีรถโอ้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 อ๋อตีเลยตีเลยสวย thank you นะ เดี๋ยวกูจัดการเอง
เราดูเบิร์ดแบบว่า
จัดการเองนะ เออ นั่นนะมันมีอีกตัวนึง เลย ผมก็เวลห้าสิบแล้วนะครับตอนนี้ โคตรตึงเลยนะครับไปละ อี พี หนึ่งก็จบไปแล้วครับ อี พี สองตามมาแน่นอนครับเอาครับ